สวัสดีเจ้ายินดีต้อนรับสู่เฮือนสุนทรีนะเจ้า ใครที่อยากจะมาเที่ยวเชียงใหม่แล้วมาลิ้มรสรสชาติอาหารพื้นเมืองก็เรียนเชิญมาที่เฮือนสุนทรีได้นะคะ ก็อยากจะมาฟังเพลงเก่าๆ folk song ของเมืองก็มาฟังที่นี่ได้ ใครคิดถึง คุณสุนทรีก็มาฟังเพลงที่นี่ได้ รสชาติอาหารตอนนี้เราก็ได้ปรับทีมในห้องครัวของเราใหม่ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านมารับประทานอาหาร แล้วก็มาดื่มด่ำกับบทเพลงที่นี่ด้วยกันนะคะ
แล้ว
ยินดีต้อนรับตลอดเจ้า
แล้วสำหรับ แฟนๆของคุณสุนทรีแล้วก็เป็นแฟนๆของน้องนานาที่นครสวรรค์อยากจะฝากอะไรครับ
ยินดีต้อนรับเสมอเจ้า ใครที่อยากจะมาแอวก็มาเชิญมาเจ้า เพราะว่าก็อยู่ที่นี่กันตลอดเจ้า
เอ่อที่ร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงกี่โมงครับ
สี่โมงเย็นถึงประมาณเที่ยงคืนทุกวันค่ะ
สี่โมงเย็นถึงเที่ยงคืนเนาะเพราะฉะนั้นใครคิดถึง
ค่ะ
แม่ลูกสาวสวย
ค่ะ
ก็แวะมาที่เฮือนสุนทรี
เรียนเชิญ ค่ะ
นะครับอ่ะหมายเลขโทรศัพท์ถ้ามาไม่ถูก
ศูนย์ห้าสามแปดเจ็ดสองเจ็ดศูนย์เจ็ดค่ะ
อ่าคราวนี้คงจะมีความสุขแล้วนะครับขอบคุณน้องงานนะครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ